สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยาก Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ เอ็ม เอส ไอ Top Player Top Choice ASUS Transformer Book Trio แล้วคุณล่ะพร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง Order and Chaos Online เกมออนไลน์ที่ดีที่สุดบนสมาร์ทโฟน และ ASUS In Search of Incredible
สวัสดีครับชาว OverclockZoneTV ทุกๆคนครับ ยังอยู่กับพวกเราเหมือนเดิมเป็นประจำทุกๆวันนะครับ พร้อมกับอุปกรณ์หรือว่าสิ่งของเกี่ยวกับ ไอ ที เข้ามาใหม่ๆหาเราทุกๆวันนะฮะ ยังคงอยู่กับ Mainboard ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Z เก้าสิบเจ็ด บางคนสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเจ้านี้ มาเยอะจัง มีแต่เจ้านี้เหรอ มีแต่แบรนด์นี้เหรอ บอกตามตรงครับ เขาส่งมาเยอะฮะ เราก็จัดให้ตามคิวนะครับ บางคนคิดว่าเฮ้ย มันถ่ายไปแล้วนี่ มันมีไปแล้วนี่ อันเนี้ยดูดีๆฮะ มันต่างกันแค่เลขตัวเดียวเท่านั้นเอง เป็นรุ่นนี้ครับ วันนี้ครับ ASUS SABERTOOth Z เก้าสิบเจ็ด Mark หนึ่ง ความหมายของ Mark หนึ่ง นะฮะ นั่นก็คือ ร่างรัฐธรรมนูญสมัยที่คุณ ไว้ก่อน ก็คงเป็นชื่อรุ่นของเขานะครับ จะ Mark หนึ่ง อะไรก็ตามนั้น แต่ที่แน่ครับมันคือซีรีส์ SABERTOOth สิ่งที่เป็น SABERTOOth จริงๆเนี่ยผมขอพูดสักนิดหนึ่งมันคือ Mainboard ที่มีเป็นชุด kit นะครับ เป็น Armor Kit แบบว่าปิดคลุม Mainboard มาหนึ่งเนี่ยคือเขาเน้นไปในเรื่องของการป้องกันฝุ่น ป้องกันพวกฝุ่นไรอะไรก็แล้วแต่นะครับ และที่สำคัญคืออุปกรณ์ที่เป็น SABERTOOth เนี่ยบน Mainboard นะฮะ อุปกรณ์พวกอิเล็กทรอนิกส์ capacitor โช้คหรือว่าพวก MOSFET ซี พี ยู อะไรเงี้ยมันจะเป็นอีกชุดหนึ่งที่ต่างจาก Mainboard ทั่วๆไปครับมาดูกันก่อนครับสำหรับ bundle จาก Mainboard ตัวนี้ฮะ อย่างแรกครับ แผ่น ดี วี ดี Software Driver และสมุดคู่มือหนึ่งเล่ม สติ๊กเกอร์เพิ่มความแรงเพิ่มความโหด ที ยู เอฟ Insight นะครับ The Ultimate Force Insight ฝาปิดด้านหลัง Back ไอ โอ Panel หนึ่ง อัน สาย SATA หก Gigabit per sec ให้มาทั้งหมด สี่ เส้นครับ เป็นสายสีดำหัวสีขาว Bridge เอส แอล ไอ สอง Way หนึ่ง อัน และสุดท้ายคือ ASUS Q Connector และอย่างสุดท้ายอย่างที่สอง มันคือ อุปกรณ์ ที ยู เอฟ นะครับ หรือว่าอุปกรณ์ที่เป็นชุดของ SABERTOOTH นั่นเอง หลายๆคนเนี่ยรู้แล้วว่ามันพอจะมีอะไรบ้างนะครับ มันจะเป็นพวก อ่า เป็นจุกนะฮะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นฝาปิดที่เป็นพลาสติกนะครับ จุดพวกปิดพอร์ต SATA นะฮะ Audio Jack พอร์ต ยู เอส บี นะครับ หรือว่าพวกพอร์ต ดี วี ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ รวมไปถึงนะฮะ ฝาที่ปิดชุด SABERTOOTH ตรงส่วนของ Socket RAM ที่เหลือ หรือแม้กระทั่ง Expansion Slot เองนะครับ แล้วก็พัดลม พัดลมพวกนี้ครับ มันเป็นพัดลมที่เอาไว้ช่วยเป่า ช่วยนำทิศทางลมในเรื่องของ heat sink ระบายความร้อนให้กับชุดภาคจ่ายไฟ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับว่าพัดลมตรงนี้มันสามารถติดตรงไหนได้บ้าง และนี่ครับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ bundle มาให้ก็คือ probe วัดอุณหภูมิให้มาทั้งหมด สาม เส้นนะครับ เราสามารถเลือกจุดได้เลย แล้วก็ไปแปะเอาได้เลยว่า เราจะวัดตรงเนี้ย แล้วเราก็เข้าไปดูที่ซอฟต์แวร์ได้เลย ว่าอุณหภูมิจุดที่เราแปะเอาไว้เนี่ยนะฮะเซนเซอร์ หนึ่ง สอง สาม จุดไหนอุณหภูมิเท่าไหร่อ่ามาดูกันครับสำหรับ Z เก้าสิบเจ็ด Mark หนึ่ง SABERTOOTH มองเผินๆเนี่ยมันไปคล้ายกับตัว Z แปดสิบเจ็ด SABERTOOTH เลย เพราะอะไรครับ ฝาปิดนะครับที่เป็น ที ยู เอฟ เนี่ยพลาสติกตัวเนี้ยมันคือตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันเลยเป๊ะๆ ถ้าถามว่าผมโกหกหรือเปล่า บอกคำเดียวครับ คนอย่างผมไม่เคยโกหกใครครับ นอกจากโกหกตัวเองครับ <laughs> อ่ะทางด้านนี้ครับ ทางด้านซ้ายของท่านนะครับ คือ Z เก้าสิบเจ็ด ทางด้านขวาของท่านคือ Z แปดสิบเจ็ด ดูกันที่ตัว ที ยู เอฟ นะครับ พลาสติกที่เป็น SABERTOOTH จุดเดียวกันทุกอย่าง แต่สิ่งที่มันต่างกันชัดเจนนะครับสำหรับ Z แปดสิบเจ็ด กับตัว Z เก้าสิบเจ็ด เนี่ย คือ Layout บน Mainboard มันจะคล้ายกันมากแต่บางจุดก็ไม่ใช่นะครับ มันคือคนละตัวกันเลยโดยสิ้นเชิงนะครับไม่ใช่ว่าย้ายอุปกรณ์นิดๆหน่อยๆจะทำได้ง่ายๆไม่ใช่ครับ มันคือการเปิด Product Line ใหม่เลยสำหรับตัว Mainboard คนละ พี ซี บี กันนะครับ แต่ตัวพลาสติกที่ครอบอยู่เนี่ยตัวเดียวกันนะ Form Factor ของ Mainboard ตัวนี้ครับ คือ เอ ที เอ็กซ์ ปกติทั่วๆไปเลยสำหรับสีของตัว พี ซี บี เนี่ยเป็นสีดำเงาไม่มีอมน้ำตาลสักนิดเลย Socket ซี พี ยู เนี่ยนะครับรองรับ ซี พี ยู Core i Gen สี่ รวมไปถึงตัว ยี่สิบสอง นาโนด้วย และก็จะรองรับ ซี พี ยู Intel ตัวใหม่ที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วยอย่างแน่นอน ชุดภาคจ่ายไฟของ ซี พี ยู เป็นแบบ แปดบวกสอง เฟสนะครับ แน่นอนฮะอย่างที่ผมบอกไป MOSFET เอง Capacitor เอง ตัวโช้คเองนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่า ที ยู เอฟ มี Heatsink นะครับสำหรับ MOSFET ซี พี ยู หรือว่าชุดภาคจ่ายไฟของ ซี พี ยู มี Heatsink ซึ่งมันอยู่ในนี้ และอย่างที่ผมบอกไปฮะ มันเหมือนกับตัว แซด แปดสิบเจ็ด เลยก็คือ ไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือนอุโมงค์ มันเป็นอุโมงค์ลม เราสามารถใส่พัดลมเพิ่มเข้าไปได้นะครับที่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ สองตัว เลือกทิศทางเอาครับ จะให้มันดูดขึ้นเป่าลงหรือว่าดูดเข้าเป่าออกอะไรก็ว่ากันไป ทิศทางตรงนี้สามารถเปิดได้นะครับ เราเปิดตรงนี้ มันก็จะมีรูเล็กๆครับ เป็นทิศทางการเข้าออกของลมได้ เลือกดูครับตามความชอบเลยว่าอยากได้แบบไหน ปลั๊กไฟเลี้ยงของ ซี พี ยู ครับ อยู่ทางด้านนี้ ตำแหน่งเดิมเป็นแบบ แปด พิน หนึ่งหัว ปลั๊กไฟเลี้ยงของ Mainboard ทางด้านขวาเหมือนเดิมครับ ยี่สิบบวกสี่ พิน สล็อตแรมมีให้ทั้งหมด สี่ สล็อต รองรับมากสุดที่ สามสิบสอง กิก ในเรื่อง bus ก็อยู่ที่ความสามารถของแรมแล้วก็ตัวเราเอง Expansion Slot นะฮะ ว่ากันไปตามนี้เลยครับ พี ซี ไอ Express เอ็กซ์ หนึ่ง สองจุดศูนย์ นะครับ มีให้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สล็อต นะครับสำหรับ เอ็กซ์ หนึ่ง ส่วนตัวหลักเลยครับคือ เอ็กซ์ สิบหก สามจุดศูนย์ สิบหก เอ็กซ์ อยู่ด้านบนตัวนี้ และนี่ฮะคือ สิบหก เอ็กซ์ สองจุดศูนย์ ด้านล่างสุดสีดำครับ คือ สี่ เอ็กซ์ นะครับ แต่เป็นสล็อตยาว ถ้าใส่การ์ดตัวเดียวก็แนะนำสล็อตด้านบนสุดครับ สามจุดศูนย์ สิบหก เอ็กซ์ ถ้าวิ่ง สอง การ์ด ตรงนี้นะครับ ใส่ สอง การ์ดก็เป็น แปด เอ็กซ์ บวก แปด เอ็กซ์ ชิปเซ็ตค่อนข้างที่จะดูดิบสักนิดนึงครับสำหรับ SABERTOOTH ตัวนี้ มันเป็น heatsink อลูมิเนียมสีดำด้านนะครับ ก็มีโลโก้ ASUS แล้วก็มีลายเส้นนิดหน่อยนะครับ ดูเข้ากับความเป็น SABERTOOTH ได้อย่างดี พอการเชื่อมต่ออีกนิดนึง นี่คือ internal ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ให้มา หนึ่ง พอร์ต SATA ปกตินะครับ สามจุดศูนย์ หก Gigabit per sec และตรงนี้ครับเป็นพอร์ต SATA Express สิบ Gigabit per sec เดี๋ยวรู้กันครับว่ามันจะ สิบ Gigabit per sec หรือเปล่า รอของรออุปกรณ์เข้ามาหาเราก่อนแล้วเราจัดให้ดูนะครับสำหรับพอร์ต SATA Express แล้วด้านล่างครับก็มี SATA สามจุดศูนย์ อีก สอง พอร์ต พลิกมาดูที่ด้านหลังของตัวบอร์ดนะครับ เหมือนกันกับตัว แซด แปดสิบเจ็ด เลย มี ที ยู เอฟ Fortifier เอามาให้ด้วย เอาไว้รับน้ำหนักนะครับ เอาไว้ป้องกันการช็อตเองอะไรเอง รวมไปถึงการระบายความร้อนให้กับ MOSFET ซี พี ยู ด้วย พอร์ตการเชื่อมต่อที่ด้านหลัง Back ไอ โอ Panel ครับ ว่ากันไปตามนี้จากด้านซ้าย ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สี่ พอร์ต ถัดมาครับเขาเรียกว่าปุ่มหรือว่าสวิตช์ BIOS Flashback เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งจุดสี่ ด้านบนคือ Display Port ถัดมาครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ทั้งหมด สี่ พอร์ต แล้วก็ อาร์ เจ สี่สิบห้า หรือว่าพอร์ต แลน สอง พอร์ต เป็น Dual Gigabit นะครับ สุดท้ายคือ Audio Jack ครับ มีทั้งที่เป็นนะฮะ Analog แล้วก็ Digital เอส พี ดี ไอ เอฟ รองรับ แปด Channel หรือว่า เจ็ดจุดหนึ่ง Channel ฮะ เรียบร้อยครับ สำหรับ Z เก้าสิบเจ็ด Mark หนึ่ง SABERTOOTH หลายคนบอกว่า เฮ้ย เพิ่งจะมีตัว Unbox แซด แปดสิบเจ็ด SABERTOOTH ไปเหมือนกันเนี่ย นะฮะ เลือกดูครับ จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของราคาเนี่ย แปดสิบเจ็ด กับ เก้าสิบเจ็ด มันไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ มันไล่ๆกันอยู่ แต่ในเรื่องของการ support การใช้งานดูเอาครับ ดูความเหมาะสม คุณจะใช้ แปดสิบเจ็ด ได้นานไหม คุณจะใช้ เก้าสิบเจ็ด ได้คุ้มไหม สองอย่างนี้มันมันตอบยาก บางทีไปถามคนอื่น คนอื่นก็แนะนำลำบากนะครับ เรื่องของราคาก็เหมือนเดิมครับ ไม่ทราบ ถามว่าหาซื้อได้ที่ไหน ผมเองก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน ขอบคุณครับ ขอบคุณ ASUS Tech ที่ส่ง Mainboard ตัวนี้มาให้กับเรา ในเรื่องของการรีวิวติดตามเร็วๆนี้ครับ ที่หน้าเว็บ และพบกันใหม่เทปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ มุกอาหาร